สวัสดีค่ะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์นักเรียนชั้นป.2 ในวันนี้ค่ะเราก็จะมาทบทวนในเรื่องการบวกแบบมีทดกันก่อนเราเปิดแบบฝึกหัดหน้า 33 ขึ้นมาเลยค่ะ เจอแล้วนะคะ เรามาหาผลบวกในแต่ละข้อนะคะโดยใช้วิธีการลัดและเรียงลำดับผลบวกจากน้อยไปมากนั่นเองค่ะมาดูกันเลยค่ะส่วนแรกนะคะข้อ1นะคะ4บวก9เป็นเท่าไหร่คะ4บวก9เป็น13นั่นเองเราใส่13เลยไหมไม่ใช่ค่ะต้องใส่อะไรเอ่ยใส่แค่3แล้วก็ทด1ในหลัก ถัดไปนะคะก็จะเป็นหลัก10 6บวก2ได้เท่าไหร่คะ ได้8แต่บวกตัวทดอีกก็จะเป็น9นั่นเองแล้วก็บวกหลักร้อยค่ะ3บวก2เท่ากับ5มาดูกันข้อ2ค่ะข้อ2นะคะ3บวก7เท่ากับ10ใส่0ทด1นั่นเองค่ะ หลัก10ค่ะ1บวก1เท่ากับ2บวกตัวทดอีก1เป็น3นั่นเองหลักร้อยค่ะก็จะเป็น7บวก1ก็จะเป็น8นั่นเองค่ะ นักเรียนก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ8ไปเลย แวบๆข้อ7ข้อ8ข้อ9ข้อ10อันนี้ไม่มีเฉลยให้ดูด้วยแหละ ถ้านักเรียนได้คำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะทุกข้อเลย10ข้อเรียบร้อยแล้วเอาผลบวกของเขานะคะ10ข้อเนี่ยมาเรียงลำดับค่ะจากน้อยไปมากค่ะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะถ้าเสร็จแล้วนักเรียนวางปากกาลงไปก่อนวางดินสอลงไปก่อนแล้วฟังครูทรายก่อนเนาะ เรามาดูในเรื่องการบวกตามแนวนอนโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะ เห็นไหมคะ ตู้นี้มีหนังสืออยู่ทั้งหมด122เล่มแล้วก็บนโต๊ะนี้ก็จะมี5เล่มนั่นเองแล้วจะมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่มเอ่ย เรารู้คำตอบอยู่แล้วแหละแต่ทีนี้จะให้นักเรียนมาบวกแบบความสัมพันธ์ค่ะแยกความสัมพันธ์นั่นเองไปดูกัน จากข้อเมื่อกี้นะคะ122บวกกับ5ใช่ไหมคะ เรามาแยกความสัมพันธ์ค่ะเนื่องจาก ตัวบวกมี1หลักหลักหน่วยนะคะเราก็จะมาแยกแบบนี้เลยเราจะแยกเอา หลักหน่วยในตัวตั้งออกมา ก็จะเป็น2นั่นเองฝั่งนี้ก็จะเหลือทุกอย่างไว้ค่ะยกเว้น2ก็จะเป็น120นั่นเองค่ะเราก็เอา ตัวที่เราต้องการจะบวกตอนแรกคือ2กับ5มารวมกันค่ะก็จะได้เป็น7นะคะ แล้วค่อยเอาตัวเลขที่เราแยกมาตัวนี้ มาบวกกับ7ที่เราได้คำตอบเมื่อกี้นี่เองค่ะก็จะเป็น127นั่นเอง มาดูตัวอย่างต่อมานะคะ131บวกกับ50นะคะในตอนนี้ตัวบวกมี2หลักนะคะ ก็จะให้แยกหลักของเขาออกมาซึ่ง2หลักนี้หมายความว่าเป็นหลัก10ถูกไหมคะทีนี้แยกค่ะแยกหลัก10ออกมาหลัก10คือ3ก็แยกออกมาค่ะเป็น30ส่วนที่เหลือเอาไว้ค่ะก็จะเป็น101นั่นเอง เราก็เอาหลัก10ที่เราแยกออกมาเมื่อกี้นี้บวกกันค่ะ คือ30บวกกับ50ก็จะได้เป็น80นะคะแล้วก็เอาที่เราแยกออกมา101มาบวกกับ80ก็จะได้เป็น181นั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ252บวกกับ300นะคะ ซึ่งตัวบวกเป็นไงคะ มี3หลักอยู่ในหลักร้อยนั่นเองเราก็แยกเจ้าร้อยออกมาค่ะ หลักร้อยในที่นี้เป็น2ก็แยกออกมาค่ะเป็น200นะคะ ที่เหลือด้านหลังของเขาเอาไว้ก่อนตรงนี้ แล้วก็มาจัดการหลักร้อยค่ะซึ่งเป็น200บวกกับ300ได้500นั่นเอง พอได้คำตอบ500ปุ๊บเราเอา52ที่เราแยกไว้นะคะมาบวกกับ500คำตอบก็จะได้เป็น552นั่นเองค่ะ ฟังกันเรียบร้อยแล้วนักเรียนไปเปิดแบบฝึกหัดของนักเรียนหน้าที่34กันดีกว่า เอาละค่ะมาทำกันเลยค่ะข้อ1นะคะ155บวก9ซึ่งตัวบวกอยู่ในหลักหน่วยก็ให้นักเรียนแยกหลักหน่วยออกมาค่ะหลักหน่วยคือเลขอะไรเอ่ย เลข5นั่นเองค่ะแยกเขาออกมาเลย แล้วเราก็เอา5มาบวกกับ9คำตอบก็จะเป็น14แล้วก็ไปเอา150มาบวกกับคำตอบที่เราได้เมื่อกี้นี้14คำตอบรวมกันก็จะเป็น164นั่นเอง ข้อ2ค่ะข้อ2เป็นไงคะ ข้อ2ตัวบวกเป็นหลัก10เพราะฉะนั้นเราก็แยกหลัก10ออกมาค่ะหลัก10คืออะไรเอ่ย2นั่นเองก็จะแยกได้เป็น20นะคะตัวที่เหลือก็เอาวางไว้ก่อนตรงนั้น เอา20มาบวกกับ60ค่ะ ก็จะได้เป็น80แล้วเอาที่เราวางไว้นั่นน่ะมาบวกรวมกันค่ะกับ80คำตอบก็จะเป็น289นั่นเอง ข้อ3ค่ะข้อ3เหมือนกันเลย376ตัวบวกเป็นไงคะตัวบวกเป็นหลัก10นั่นเองเพราะฉะนั้นแยกหลัก10ออกมาค่ะคือ7นั่นเอง ก็จะเขียนเป็น70นะคะเอา70มาบวกกับ80ก็จะได้เป็น150แล้วก็เอา306ที่เราแยกออกไป มาบวกรวมกับ150ก็จะได้เป็น456นั่นเองค่ะ ข้อ4นะคะข้อ4ข้อ4 397บวก200เป็นไงคะตัวบวกเป็นไงคะที่3หลักค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องแยกหลักร้อยออกมานั่นเองค่ะ หลักร้อยคือเลข3ค่ะก็แยกเป็น300ค่ะ เอา300ไปบวกกับ200คำตอบก็จะเป็น500นั่นเองค่ะแล้วก็เอาตัว97มาบวกกับ500ที่เราได้ คำตอบก็จะเป็น597นั่นเองค่ะ ข้อ5ข้อ6นะคะโอ้ทำกันเองเลยด้วยความรวดเร็วเลยค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะมาฟังกันก่อนจะมาพูดถึงการบวกจำนวน3จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 1,000 นะคะ เราเห็นรูปภาพนี้ไหมเอ่ย จำนวนแรกนะคะ353จำนวนที่2 124จำนวนที่3 212อยากจะรู้ว่าถ้าทั้ง3ช่องนี้มารวมกันคำตอบจะเป็นเท่าไหร่ เอามาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์จะได้รูปแบบนี้นะคะ353บวก124แล้วก็บวก212นะคะ วิธีการบวกที่1นะคะ เขาบวกจากคู่แรกก่อนเอาตัวนี้มาบวกกับตัวนี้ก่อน คำตอบก็จะได้เป็น477แล้วค่อยเอา477เนี่ยมาบวกส่วนที่เหลือก็จะเป็น212คำตอบก็จะเป็น689นั่นเอง เช่นกันค่ะมีทั้งหมด3วิธีหรือจะมีวิธีที่แตกต่างกว่านี้ก็ได้นะคะวิธีที่2นะคะเขาบวกจากคู่หลังก่อนค่ะ จับคู่คู่หลังก่อน คำตอบเขาได้เป็น336นะคะแล้วเขาก็เอาไปบวกกับตัวที่ยังไม่ได้เอามาทำคือ353นั่นเองค่ะ ส่วนวิธีที่3นะคะเขาบวกจากตัวด้านหน้ากับตัวด้านหลังก่อนซึ่งเป็น2ตัวนี้ คำตอบเขาก็จะได้เป็น565ค่ะแล้วเขาก็ค่อยเอามาบวกกับจำนวนที่ยังไม่ได้ทำอะไรกับใคร คำตอบก็จะเหมือนกันนั่นเอง มาดูการเขียนแบบแนวตั้งกันนะคะ เราเริ่มจาก244บวก323นะคะ เราก็จะได้เป็นคำตอบนี้ เสร็จแล้วเอาคำตอบมา จัดการกับตัวสุดท้ายค่ะ7บวก6ได้13ใส่3ทด1 6บวก5ได้11บวกอีก1ตัวทดเป็น12ใส่2ทด1เหมือนกันค่ะ5บวก1บวกกับ1ตัวทดก็จะเป็น7นั่นเองหรือเราจะมีวิธีการคิดแบบว่ารวดเร็วกว่านี้นะคะ ตั้งทุกเลขไว้ระนาบเดียวกันเลยตั้งแบบนี้เลยแล้วก็มาจัดการบวกตัวเลขหลักหน่วยก่อนซึ่งเป็น4บวกกับ3แล้วก็บวกกับ6นั่นเอง 4บวกกับ3ได้7แล้วก็บวกกับ6ก็ได้เป็นเท่าไหร่13ใส่3ทด1นั่นเองมาบวกหลัก10ต่อค่ะ4บวก2แล้วก็บวก5 4บวก2ได้6บวกอีก5เป็น11บวกตัวทดอีก1เป็น12ค่ะใส่2ทด1นั่นเองแล้วมาบวกหลักร้อยต่อค่ะ2บวกกับ3ได้5บวกกับ1เป็น6บวกตัวทดอีกเป็น7นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้า35ค่ะ อันนี้จะเอาในส่วนแรกที่ครูทรายสอนไปนะคะมี3วิธี นักเรียนมาดูสิคะว่าในแต่ละข้อเขาใช้วิธีแบบไหน ข้อ1นะคะ170บวก134แล้วก็บวก116มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะเขามี170อยู่แล้วแสดงว่าในช่องนี้เขาต้องบวกเลขอะไรกันไว้ก่อนคะ บวกจำนวนคู่ไหนไหมคะ เขาบวกจำนวนคู่ ตัวไหนเอ่ย คู่นี้นั่นเองแสดงว่าเขาบวกคู่นี้ก่อนนะคะบวกคู่หลังก่อน เขาบวกคู่หลังก่อนค่ะ เขาบวกคู่หลังปุ๊บได้คำตอบเป็น250นะคะแล้วเขาค่อยเอามาบวกกับจำนวนแรกนั่นเองค่ะ ก็จะเป็น420นั่นเองค่ะมาดูข้อ2นะคะ ข้อ2ข้อ252บวก241แล้วก็บวก137ค่ะเนื่องจากในฝั่งนี้เขามี137อยู่แล้วแสดงว่าในช่องนี้เขาเอาเลขอะไรบวกกันก่อนคะคู่ไหนเอ่ย ใช่ค่ะเขาเอาคู่นี้บวกกันก่อนนั่นเองค่ะ152บวก241ได้คำตอบเป็น393ค่ะแล้วเขาก็ค่อยเอามาบวกกับ137ก็จะเป็น530นั่นเอง มาดูข้อ3ค่ะ367 129 203เนื่องจากฝั่งนี้มีเลขอะไรอยู่คะ129นะคะแสดงว่า ตัวนี้เขาเอาอะไรมาบวกกันคะ ใช่แล้วค่ะตัวเลขนี้นั่นเองค่ะตัวเลขแรกกับตัวเลขสุดท้ายมาบวกกันก่อนนั่นเองค่ะ367บวกกับ203จะได้เป็น570นั่นเองค่ะแล้วเขาก็บวกกันต่อค่ะ เป็นเท่าไหร่เอ่ย699นั่นเองค่ะข้อต่อมาค่ะข้อ4ค่ะ ข้อ4ทุกเลขเป็นไงคะตัวเลขอะไรที่เหลืออยู่131แสดงว่าช่องนี้เขาต้องเอาเลขไหนมาบวกกันก่อนคะ นี่นั่นเองค่ะ บวกกันเลยได้เท่าไหร่เอ่ย ค่ะได้คำตอบแล้วเป็น461เขาก็เอาบวกกับที่เขายังไม่ได้บวกนั่นเอง มาดูข้อต่อมาค่ะข้อ 5 เลขที่เหลืออยู่เป็นเลข199แสดงว่าในเขาบวกอะไรไว้ก่อนแล้ว เขาบวกจำนวนนี้ไว้ก่อนแล้วนั่นเอง ก็จะได้เป็น605นะคะ605มาบวกกับ195ก็จะเป็น800นั่นเองค่ะ มาดูข้อ6ค่ะข้อ6เลขอะไรที่ยังอยู่คะ436อยู่นี่แสดงว่าเขาเอาตัวนี้กับตัวนี้มาบวกกันก่อนนั่นเอง ก็จะเป็น487นะคะ บวกกับ436ก็จะได้เป็น923นั่นเองค่ะ ทีนี้ข้อ7กับข้อ8นักเรียนลองคิดสิคะว่า คำตอบเขาเอาอะไรมาบวกกันก่อนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้เนาะงานของเรานะคะ ลงมือทำกันได้เลยค่ะ